คันพ่อใหญ่ซื้อของนางเบิดนี่นางสิให้ดูดนมฟรีเอ้า
เออ
<laughs> รางวัลบ่จ้าพ่อใหญ่
เอ้าลอตเตอรี่บ่นาง
อ๋อจ้า
เอามาพ่อใหญ่เบิ่งดูหามีตัวอยากได้นี่
เดี๋ยวนางเข้าไปจ้า
เอามามามานั่งพ่อใหญ่หดผักข้าวเดียว
เอาตัวใดล่ะจ้าพ่อใหญ่คะเอาตัวใด
ฮะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่หดผักนี่แล้วกันเดี๋ยวไปนั่งเบิ่งข้าวนึงพ่อใหญ่มีตัวอยากได้อยู่
อ๋อจ้าจ้า
เออเอออ่ะเอาไว้นี่ละ
จ้า
เออไปไปไปนั่งมาพ่อใหญ่พามานั่งเบิ่งดีๆโอ้ยอ่ะอ่ะมานั่งมานั่งมาให้พ่อใหญ่เบิ่งดูมีตัวอยากได้อยู่สามสี่อันนี่
จ้า จ้าจ้าจ้า บ่อ่ะอ่ะพ่อใหญ่จ๋า
กำลังหาอยู่พอดี
เอาบ่ จ้าจ้า
อู้มีอีหลีนั่นนะ
ฮะ บ่
นี่แหละอู้ของมักเลยของมักอ้านี่ก็มัก
บ่ บ่จ้าจ้า
เออ
ดึงเอาเลยค่ะดึงเอาเลย
อู้สงสัยวาสนาเขาจิตตรงกัน
โอ้ยนั่นล่ะ
พ่อใหญ่สิได้รางวัลเลยนี่เนาะ
โอ้โอ้นั่งก็ว่าอยู่เอ๊ะคนไปใส่เมิดอัน
โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ของมักเลยนี่
เห็นพ่อใหญ่พอดีนะจ้า จ้าจ้า
อู้นี่นี่นี่อีกเอาเมื่อแล้วบานี่เอาแค่นี้ละนางเอ้ยเอา
ฮะ เอาเอาแค่นี้บ่จ้าได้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 
เป็นเงินจักบาทละนางนี่
อันจักสุดจ้า
ฮะ
พันสองจ้า
ฮะ
พันสอง
พันสอง
แม่นพันสองจ้า
เอาคือสิพันสอง
ก็พันสองตัวมันสุดไงแหม
เอาเอาสินาง
ฮะ
ของซื้อของขาย
จ้าจ้า
ลดให้พ่อใหญ่เนี่ยจักหน่อย
ว้ายพ่อใหญ่เอ้ยสิมาลดมาต่อเฮ็ดหยัง
เอา
เพื่อนางสิมาได้แดดฮ้อนฮ้อนนางไปซื้อเขานั่นโอนเงินเขาปุ๊บเลยเขาบ่ได้ต่อได้บ่ให้เขาต่อเด้
โอ้ย ตอนนี้ตอนน้อยของซื้อของขายนางกินข้าวอย่ากินคำเดียวกินหลายๆคำมาห้าหนาพ่อใหญ่ก็สิได้อุดหนุน
เว้ยนางก็มักอันกินหลายคำอยู่
เออ โอ้ย
เอออิ่มพร้อมอาจังสี่พ่อใหญ่ขา
เออ
คันพ่อใหญ่อันบ่ต่อนางคันพ่อใหญ่ซื้อของนางเบิดนี่นางสิให้ดูดนมฟรีโอ้ย
ว่าจังได เออ ฮะให้ดูดนมฟรี
พ่อใหญ่เอ้ยนี่
เออดูดนมฟรี
ดูดนมฟรีแม่น
เออ
เออพ่อใหญ่เลือกเอาพ่อใหญ่สิเอาขางน้อยหรือขางใหญ่
เนอะ เอาคือว่าให้ดูดทั้งสองข้าง
เอา
ให้เลือกเอาตี
ให้เลือกเอาเลย
ข้างน้อยข้างใหญ่เอา
แม่น
ว้าวอยู่นี่นมบ่ทอกันตีว้า
บ่บ่นั่งนั่งเอามาบ่ทอกันได้นุ่มนั่ง
ก็เคยเห็น เอาคือเอามาบ่ทอกันนั่ง
เอา
เออ
เพิ่นให้มาจังสี่
เอาบ่ไหนมาจังซี่เอามาสั่งว่า
แม่น
โอ้ยจังซี่ก็เคยมีพันสองตีนั่งโอ้ยได้เลย
จ้ะ พันสอง โอ้ฮ้อน
ว้าอุ้ยพันสองตีโอ้ยโอ้ยมันตันเออเออ
โอ้ยอย่ามือสั่นพ่อใหญ่อย่าหัวใจวายได้พ่อใหญ่เอ้ยนั่งบ่รับผิดชอบเด้
เอา เอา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 โอ้ยเอาเอาแล้วแล้วมามาบานนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย มันหยัง
ข้างใดก็ได้วะตี
แม่นเลือกเอาเอาข้างใดก่อน
เออเออคันเลือกดีพ่อใหญ่เอาข้างขวา
ข้างขวาบ่
ข้างขวาน่ะสิใหญ่กว่าเพราะพ่อใหญ่ถนัดขวา
โอ้บ่ เอาเอา
มามา
ดูดีเลยบอกพ่อใหญ่
เอาเอาโอ้ยหลับตาคนอยู่ดอกเอานี่ละ
เอาบอกรับตาคนเนาะไป
เอ๊ะ
อู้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 เอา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 
เอ้ามันหยังล่ะ ฮะ
นุ่มน้อยอันนี้นุ่มน้อย
อีหยังนี่ อีหยังนี่
นุ่มน้อย
ให้ดูดอันนี้ตี
เออดูดนุ่มน้อย
ข้างขวานมน้อย
แม่น
ฮะ
ข้างซ้ายนุ่มใหญ่ให้พ่อใหญ่แม่นพ่อใหญ่เลือกเอาเด้อละว่า
ฮะข้างซ้ายนมใหญ่ ฮะ
พ่อใหญ่สิดูดนุ่มน้อยหรือดูดนุ่มใหญ่เนี่ยเลือกตามสบายเลยค่ะพ่อใหญ่ค่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวดูดนมคือ
อันกันนี่แหละนุ่มให้ดูดดูดเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะพ่อใหญ่ค่ะ
ฮะ ว่าแม่นนม
บ่ บ่แม่นนุ่มสองเต้าเด้นุ่มนุ่มจากกล่องค่ะ
นม นมสองกล่อง
นั่งไปกันเด้อค่ะพ่อใหญ่ ขอบคุณได้หลายค่ะที่อุดหนุนนาง
โอ้ยหลงกล หลงกลอีนั่งอันนี้โอ้
นุ่มหน่อยกับนุ่มใหญ่
ย เสียดายแท้มาเป็นจีไดดูดนมจากเตา